ของหนูใส่ปลาร้าไม่ปลาร้า แซ่บๆใช่ไหมห้าบาทนะ อืม
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ห้าบาท
อะไรห้าบาท
ยำตีนไก่
ยำขาไก่ห้าบาท
น้องเขาอยากกินเขามีห้าบาท
นี่ นี่เดี๋ยวมาดูเจ๊กีทำให้น้องนะ จ่ายตังค์ด้านนี้เลยจ่ายคนสวยๆเลย นี่เดี๋ยวดูน้องจ่ายตังค์เดี๋ยวดูรับหนูรับตังค์หนูรับตังค์
เท่าไหร่ไหนดูดู ห้าบาท
<laughs>
ค่าครูนะลูกเนาะ
นี่โอ้นี่ห้าบาท
ของคุณแม่แยกน้ำไหมคะ
ใส่ถุงให้น้องหิ้วใส่ถุง
ไม่ต้องแยกเนาะ เผ็ดน้อยๆเนาะ เผ็ดน้อยพริกสองเม็ด
ไหนถือโชว์หน่อยห้าบาทนี่ยำห้าบาทนี่เป็นไงไปแล้วโอเคครับกินให้อร่อยนะครับ คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาถึงก็เจอยำอะไรเอ่ย ยำอะไรครับ
หมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงนะครับ
แยกน้ำลูก
หนูรับบิลลูกค้าหน่อย โอ้โหวันนี้มาชุดสวยมากนะเทพธิดานางฟ้ามาจุตินะ
วันนี้นะ
ธิดานางฟ้าอะไรคะ
สวยอ่ะ
ดิฉันเป็นกะหรี่
ช็อกโกแลตเหรอ
อืมกะหรี่นี่แหละค่ะไม่ชอบกะหรี่หรอกค่ะ ตัวแม่มันเลยเนี่ย
อืม แต่ในสายตาพี่หนุ่มว่าสวยนะ
ใช่
เป็นหมูยอไข่แดงนะเป็นหมูยอไข่แดงนะ
ในเนี้ยมี
วันนี้ไม่น่ามีฝนนะน้องบีนะ บรรยากาศดีวันนี้ อุ้ยไข่ปูสวยมาสองวันแล้วอ่ะ
ของเก่าค่ะเมื่อวาน มันต้องสวยธรรมดา
ชอบพูดอะไร
ก็มันคือเรื่องจริง
เหรอ
เออถ้าจะประดัดจริตใช้ของใหม่ทุกวันมันก็ต้องมีของเหลือมาขายวันถัดไปด้วย
อ๋อ นี่นะ พูดกันตรงๆเลยนะครับ
มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
<laughs> แม่บอกของสดใหม่ทุกวันไม่ใช่ ก็เออซื้อมาเมื่อวานล็อตเดียวกันก็มี <laughs> เราไม่ตอไหนค่ะ ของพี่เขาสองร้อยบาทลูก ของหนูใส่ปลาร้าไม่ปลาร้า แซ่บๆใช่ไหมห้าบาทนะ อืม
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ห้าบาท
อะไรห้าบาท
ยำตีนไก่
ยำขาไก่ห้าบาท
น้องเขาอยากกินเขามีห้าบาท
นี่ นี่ เดี๋ยวมาดูเจ๊กีทำให้น้องนะ
แบบอร่อยเนาะ อืม
แซ่บๆครับ
<laughs> เมื่อกี้หนู
ว้าวเลยนะ ว้าวเลยนะ เมนูนี้นะห้าบาทนะครับ นี่คนไปเลย
กินแล้วก็บอกให้เจ๊ขายหมดด้วยนะวันเนี้ย ไว้พรเจ๊ให้ขายหมดด้วย
อวยพรให้เจ๊ด้วยซื้อแล้วอ่ะ นี่ <laughs> ขอให้ขายหมดนะครับเจ๊
พายุหอบไปหมดอย่างเงี้ย
อะไรหอบนะ
พายุ
พายุ
อืม อืม
นี่ยำขาไก่น้องบอกว่าอยากกินมีตังห้าบาทกินได้ไหมเจ๊เจ๊จัดไป
กินได้
นี่นะ
คนหิวคนอยากก็อย่าไปหวง
อืม นี่โอ้โหให้จุกด้วยนะห้าบาทนี่นะ โอ้โหสวยไม่พอนะเจ๊กีเรานะ แถมนิสัยดีน่ารักนะ
อืม
ห้าบาทก็ขาย นี่
อร่อยแล้วลูกเอ้ย
จ่ายตังค์ด้านนี้เลยจ่ายคนที่สวยเลย นี่เดี๋ยวดูน้องจ่ายตังค์เดี๋ยวดูรับหนูรับตังค์หนูรับตังค์เท่าไหร่ไหนดูดู
ห้าบาท
ห้าบาทนี่
<laughs> ค่าครูนะลูกเนาะ
นี่โอ้นี่ห้าบาท
ของคุณแม่แยกน้ำไหมคะ
ใส่ถุงให้น้องหิ้วใส่ถุง
ไม่ต้องแยกเนาะ เผ็ดน้อยๆเนาะ เผ็ดน้อยพริกสองเม็ด
ไหนถือโชว์หน่อยห้าบาทนี่ยำห้าบาทนี่เป็นไงไปแล้วโอเคครับกินให้อร่อยนะครับ
ครับผม
นี่
ตกตังค์นะ เปียกหมดแล้ว
ร้อนมากเลยวันนี้ไม่มีลมมีลมเลย
ไม่มีลม
ร้อน โอ้ยเสื้อเลอะแล้วอ่ะ หน้าซักออก แล้วอะไรวะ อืมกระเด็นกระดอนไปหมดเลย
ปลาร้าปลาร้ากระเด็น หนูรับบินหน่อยลูก
เอาชีฝรั่งให้หน่อย
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้หวัดดีผู้ช่วยน้องบีทเลยหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ดูดูเซ็กซี่หน่อยยืนยืนตรงตรงยืนตรง นี่เป็นไง <laughs> แต่งมาสู้กับแม่เขานะ
ยักษ์วัดแจ้ง
ฮะ
ว้าย
ยักษ์วัดแจ้ง
มาแจ้งเกิด
ยักษ์วัดแจ้ง
อ๋ออยากมาแจ้ง
อย่าหาว่าเด้อ
แต่งแต่งตัวมาแข่งกับแม่บีทเลยนะ
โอ้ย แสบ ขอเติมหน่อย
เพิ่มความนัวไปอีกหน่อยหนึ่ง
ยำสามรส ช่วงนี้จะได้เห็น ชุดใหม่ๆหลายชุด เขาเพิ่งซื้อมาใหม่สิบแปดชุด
ซื้อมาเยอะเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เพิ่งลงเครื่องจากเมืองจีนมาซื้อมาจากเซินเจิ้น
นี่ อืมจุกๆเลยนะ
เอ้า ไปลูกตรง สองร้อยห้าสิบบาทนะ สองร้อยห้าสิบตัวเองค่ะ อันนี้ของใครนะ ยกร้านหนึ่ง ปลาร้าเผ็ดกลาง ม่อนม่อน
สองห้า
อันเดียวกันเหรอ คุณแป้งกับคุณเพลงเหรอเธอหนีบใส่กันเหรอ
เข้ามาด้วยกัน โหร้อนจริงวันนี้
แต่ละค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อน
ขอถอดแมสก่อน <laughs> ร้อน
หนุ่มโทษนะ
ยกร้านหนูจกกี
จกกียกร้านมาแล้วนี่
เผ็ดกลาง ก็ เราอยากให้เขาแอบถ่ายแต่เราไม่สวยเราต้องจงใจ
เดินเข้าไปในนี้ได้ มันอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ แต่ก็เดินไปเรื่อยๆเขาเต้นแอโรบิกกันไหม
แล้วเป็นไงบอกว่า แล้วสอนปรับ แล้วสอนปรับเงินนะใครรู้สอน
ฉันจะลง story แล้วเรียบร้อย แม่ค้ามาในธีมกะหรี่
<laughs> กะหรี่จริงๆกะหรี่เด็ก
กะหรี่เด็ก
กะหรี่หน้าแกนน่ะ โอ้ยบทจะไม่มีลมก็ไม่มี
ร้อนใช่ไหมล่ะ
อืม ร้อนตับไต
นี่เป็นยำยกรถนะเอ้ยจกกียกร้านนะครับ
ยกร้านไม่ใช่ยกรถค่ะ
จกกียกร้านนะครับ
ยกร้านยกร้านยกร้าน มันมีหมึกอันนี้ด้วยนะ
โอ้ยไหนดูไหนดู
หมึกแมคโคร
โอ้หมึกตัวเบลเลอร์เลย
หมึกแมคโครเขาชอบลอกหนังเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาด
ได้แล้ว
หิวหิว มีคนหิ้วให้ พี่เขามารับ
กินเรื่อยๆตัวเอง แล้วก็หมด
นี่มาดูเจ๊กีลอกหนังปลานะตอนนี้เขาบอกเขาเป็นแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน
ฉันเก่งแล้ว อืมฉันไปดูคลิปเจ๊หนึ่งมา
<laughs>
ฉันบอกเออร้านเจ๊หนึ่งเขาลอกหนังปลายังไงนะ
นี่
อืม
นี่เดี๋ยวนี้สบายเลย
แต่แซลมอนลงมาหน่อยหนึ่งนะปีโลแปดร้อยห้าสิบแต่ก่อนเก้าร้อยเก้าสิบแต่แพงไม่ไหว แล้วมันจะได้น้อยกว่าเพื่อนหน่อย น้องแพง หมูยอลูกหมูยอ ประมาณเดียวเหรอ
ก่อนนะ
สาม อืมแน่นลืม
อืม จุกๆไปเลยนะครับ
อืม
รู้สึกไลฟ์สดทั้งวันเลย
ฮะ
วันเลยเดี๋ยวเห็นพี่หนุ่มมาโอ้โห
กองแยกนำ
เข้าไปดูมั้งบ่าเวลาไลฟ์สด
ดู
อืม
ยางแตกมั่งเปลี่ยนล้อมั่ง
<laughs>
ฝนตกมั่งโอ้โห
ยำไข่หมึกกับยำแซลมอนไม่ลาฝึกกะ
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้แบบไม่ปลาร้านะ
เหลืออย่างวะเหลืออย่าง
สองอย่าง เขามาด้วยกันไหมไม่รู้ แต่อันนี้แกมีแค่อย่างเดียว ยกร้านอ่ะคุณ คุณแป้งปะ ทำไมบินเยอะ
พี่หนุ่มไปกินยำพัทยาอร่อยไอ้หอยอันนั้นน่ะ
อืมอร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยครับ
เหรอ
ยำหอยนางรม
เออแฟนอยากไปมากเลยแบบไปต่อ
ไปเลยครับ ไปเลย
ต่อคิวแบบโอ
กิน้แบบแยกอร่อย
แต่อ๋อกินต้องกินแบบแยก
ใช่
ก็มันแลแฉะจัดอ่ะ
ถ้ากินแบบคนมันอาจจะแฉะนิดนึง
โหแสดงมาดูทุกคลิปเลยนี่นะ
โอ้ คลิปเลย
<laughs> นี่เป็นแบบไม่ปลาร้านะครับ
อ่ะแหกตาดู
พี่เดีย พี่เดียเหรอ พี่เดียโอ้ยเป็นไรคู่ โมโหสองล้อจะไปกินหมูกระทะพี่โมโห แล้วมาเลี้ยงแป้งจริงๆนะแป้งไม่ลืมนะพูดไปเลย ถ้าถ้าส่งรูปนี้คือรู้เรื่องกลับเลยใช่ไหม อืมรู้เรื่อง
โอเคครับ คลิปโดนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
น่าน่า
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ